พระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่าน ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และสมควรในการสรรเสริญ พี่น้องครับ ในมัทธิวบทที่7 และ 7ได้เขียนไว้ว่า เมื่อขอ ก็ได้ เมื่อแสวงหาก็พบ เมื่อเคาะพระองค์ก็เปิดให้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งอัศจรรย์ทั้งสิ้น เมื่อเราต้องการที่จะขอสิ่งใดทูลต่อพระองค์ นั่นคือ สิ่งที่เราจะได้คำตอบ แล้วเราจะขออย่างไรแล้วให้เกิดผล นั่นคือการขอ แล้วต้องแสวงหาสิ่งที่เราต้องการด้วย เพื่อที่จะไปสู่ พระพร ที่เป็นนิมิต พี่น้องครับ การที่เราขอนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือ ต้องมีความเชื่อ แต่ขอต้องมีเป้าหมายด้วย ว่าขอเพื่ออะไร ขอไปทำอะไร แล้วจึงออกไปแสวงหาสิ่งที่เราอยากจะทำสิ่งนั้นโดยน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่ไม่ใช่โดยความคิดของเราเองแต่เป็นความคิดที่มาจากพระเจ้า นั่นแหละคือความเชื่อ เมื่อยังไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นก็ให้ทูลขอต่อไป หรือเรียกว่าเคาะนั่นเอง นั่นคือการที่จะทูลและวิงวอนร้องขอและไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ พระองค์ปรารถนาจะให้ทุกสิ่งกับทุกคน แต่ เมื่อขอแล้วก็ต้อง มีเป้าหมายด้วยว่าจะทำเพื่ออะไร และขอไปเพื่ออะไร พี่น้องครับ ในมัทธิวบทที่21และ22บอกว่า สิ่งสารพัด ที่ท่านทั้งหลายอธิษฐานขอด้วยความเชื่อท่านจะได้ นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าเมื่อท่านต้องการสิ่งใดโดยความเชื่อนั้น และอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์นั้น แน่นอน เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายข้างหน้าที่เรามีนิมิตนั้นคืออะไร เราต้องการขอจากพระเจ้าเพื่อนำสิ่งที่เราขอนั้นไปทำอะไร นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าก็ต้องถามเราเหมือนกันว่าเราจะนำสิ่งที่เราขอนั้น เพื่ออะไร และทำไม เพื่อที่พระองค์จะได้เทพรมาอย่างเต็มล้นในสิ่งที่เราขอตามเป้าหมายที่เรามีวางไว้ ในแต่ละคน นั่นคือสิ่งที่เรียกว่านิมิต เราขอพระเจ้าที่อวยพรพวกเราทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าการงานที่เราทูลขอต่อพระเจ้าให้สำเร็จ นั่นคือเป้าหมายของความสำเร็จ หรือจะเป็นเรื่องของสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีไม่เจ็บป่วย มีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นคือเป้าหมายว่าเราขอเพื่อเราขอให้มีสุขภาพที่ดีเพื่อให้ร่างกายและจิตวิญญาณของเราเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าและรับใช้พระเจ้า นั่นคือสิ่งที่เราทูลขอต่อพระเจ้า วิงวอนร้องขอต่อพระองค์ แล้วสิ่งสารพัดที่เราอธิษฐานขอด้วยความเชื่อ เราจะได้ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือความเชื่อคือความ ยิ่งใหญ่ เมื่อเจ้าเชื่อเจ้าก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเขียนเอาไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ เมื่อเจ้าเชื่อ เจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จนเดิน ไปโดยน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่อย่าเดินโดยความคิดของ ตัวเจ้าเอง แล้วทุกอย่างจะสำเร็จจงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเจ้า แล้วพระเจ้าจะ สถาปนาไว้จงมอบภาระของเจ้าไว้กับพระเจ้าและทุกสิ่งจะสำเร็จในพระนามขององค์พระเยซูขอพระเจ้าที่อวยพรทุกๆคนในพระนามนี้ขอพระเจ้าอวยพรอาเมนพระเจ้าอวยพร